การทำกิจกรรมของเหล่ากรมคุมประพฤติค่ะที่นำผู้ถูกคุมประพฤติในพื้นที่ค่ะไปเข้าค่ายแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมประพฤติในโครงการเสริมสร้างความยุติธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าที่ร้อยตรีสรายุทธเจียนมาศปลัดอาวุโสอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดเข้าค่ายแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมประพฤติในโครงการเสริมสร้างความยุติธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการจัดของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสงขลาสาขานาทวีโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีผู้ถูกคุมประพฤติในคดียาเสพติดจำนวนทั้งสิ้น 63 คนมาจาก 5 อำเภอในจังหวัดสงขลาประกอบด้วยอำเภอสะเดาสะบ้าย้อยเทพานาทวีและอำเภอจะนะค่ะโดยการจัดกิจกรรมเข้าค่ายแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมประพฤติในโครงการเสริมสร้างความยุติธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้จัดขึ้นที่ค่ายลพบุรีราเมศในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จะมีการนำเอาผู้ที่ถูกคุมประพฤติค่ะมาเข้าค่ายฟื้นฟูซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมดล้วนแล้วแต่ต้องโทษในคดียาเสพติดและอยู่ในการคุมประพฤติการกำกับดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสงขลาสาขานาทวีและก็กิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีเหล่าวิทยากรค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ในประจำภายในค่ายจะมาให้ความรู้แก่ผู้ถูกคุมประพฤติและก็จะนำผู้ถูกคุมประพฤติมาดำรงชีวิตแบบพลหารทั้งการกินการตื่นนอนทุกอย่างจะต้องฝึกให้ใช้ชีวิตแบบทหารใหม่ซึ่งก็จะสอนให้มีความอดทนเข้มแข็งและแข็งแรงเพื่อให้ผู้ถูกคุมประพฤติทุกคนห่างไกลจากยาเสพติดและไม่หันไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอีกค่ะ